สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้ก็มา พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยนะครับ ที่อยู่หัวคลิปก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของทางช่องนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับท่านผู้ชมที่ สนใจอยากจะถ่ายคลิปนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมโหน่งควายไทยครับ วันนี้
ตอนนี้อยู่ที่หมู่อะไรตอนเนี้ย
หมู่แปด
หมู่แปดชื่อ
บ้านตานแถวครับ
บ้านตาลแถวเนาะ
ครับอำเภอทับทัน
อำเภอทับทัน
ครับ
ตำบลทับทันอำเภอทับทันนะครับอุทัยธานี วันนี้เรา พามาที่คอกนี้ วันนี้เราเปิด กี่แม่ครับวันนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย
สามแม่ครับสามชีวิตหกหัวใจครับ
สามชีวิตหกหัวใจโอ้โห
ครับ
แสดงว่าท้องทุกแม่อ่ะเอาแม่นี้ก่อนเลยครับแม่นี้ชื่อแม่อะไรเนี่ย
แม่ฝ้ายครับ
ชื่อแม่ฝ้ายนะครับส่วนสูงแม่ฝ้ายเราวัดได้ร้อยสามห้านะครับแม่นี้ อ่า แม่ฝ้ายเนี่ยให้ลูกไปกี่ตัวแล้ว
เห็นเจ้าของเก่าเขาบอกมันสี่ตัวครับ
ประมาณสี่ตัวนะครับ
ครับ
ตอนนี้ท้องอยู่กี่เดือน
ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนแล้วนะครับ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับเออคือเขาจะเปิดยกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าอ่าบอกราคายกเลยครับ
แสนสี่ห้าพันครับ
แสนสี่ห้าพันนะครับท่านผู้ชมครับคืออ่าแม่ฝ้ายนี่นะครับ กับลูกเขาตัวนี้อ่าตัวตัวเขานี่นะครับ แล้วก็ตัวนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นนางนะครับสองตัวเนี่ยเป็นนางไม่เคยคลอดนะครับท้องทุกแม่ แล้วก็แม่ฝ้ายนี่ก็ท้องนะครับเปิดยกเป็นราคาหนึ่งแสนเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับเออ อ่ะจุงจุงแม่ฝ้ายไปอย่างนั้น เป็นควายเผือกนะครับเผือกที่
อ่างดีพี่
มีความอ่าง อ่าอ่างแล้วก็หนาด้วยนะครับท้ายมะนาวตัดสวยมากเลย ตอนนี้ท้องพ่อที่ทับเนี่ยเป็นพ่อเผือกหรือพ่อดำครับ
พ่อดำครับ
พ่อดำนะครับเป็นพ่อคุมฝูงนี่แหละครับ
ครับ
สามเดือนแล้วครับในท้องรับประกันว่าท้องเนาะ
ครับรับประกันครับ
อ่ารับประกันว่าท้องนะครับยกสามแม่เลยนะครับซื้อสามแม่ได้หกหัวใจครับ อ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นเท่าไหร่นะ
ห้าพันครับ
ห้าพันบาทนะครับ
แม่ตัวนี้พี่ดูดิดูเล็บนี่อ่ะควายเก่าตีนจะเป็นกะลานะเล็บกลมกะลาเนี่ยครับ
ไหน อ๋อนี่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  เล็บใหญ่ครับเล็บใหญ่ตีนใหญ่ ขานี่โอ้โห ลำแข้งลำขาดีนะครับ
อ่างดีครับ
เออแล้วก็เป็นควาย ที่มีความอ่างลึกหนานะครับท้ายมะนาวตัดสวยมากเลย
ยอมลุกไหม
ชื่อแม่ฝ้ายนะครับแม่นี้ก็ เป็นควายที่ให้ลูกไปแล้วสี่ตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวดูหน้าก่อน ยอลูกยอยอยอย
ย่อลูกก่อน ดูเข่าสิเขา นิสัยดีพี่เชื่อง
ยอลูกยอยออ่ะจับได้อยู่
เชื่องเชื่องครับเชื่อง
เออ นะครับท้ายมะนาวตัดท้ายดีครับ เอาละมาใกล้ๆแล้วก็เรามาตัวนี้เลยแล้วเอาเอาล่ามไว้ตัวนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยเดินไปดูใหม่ ตัวนี้คือลูกสาวเขานะครับลูกสาวตัวโตเขา เออ ท้องเหมือนกันครับตัวนี้ ท้อง สามเดือนแล้ว นะครับส่วนสูงนี่ วัดได้ร้อย ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับตัวนี้ เออสูงที่ประมาณร้อยยี่สิบ ยี่สิบหกนี่แหละอ่า
ยอม
ยอลูกยอยอยอ อ่าตัวนี้มีชื่อไหมเนี่ย
น้องชมพู่ครับ
น้องชมพู่นะครับ อ่า ท้องสามเดือนนะครับไล่ๆกับแม่เลยตัวเนี้ย
ครับครับ
อ่าจะแต่จะจะแก่วันกว่า แม่จะอ่อนวันกว่านะครับอันนี้จะหลายวันกว่าแม่สามเดือนเหมือนกันครับ ขายดีนะเนี่ย เป็นควายสาวนะครับที่ยังไม่เคยคลอดนะครับ มันควายสาวท้องท้องแรกยังไม่เคยคลอด เออโอ้ ยอลูกยอยอ นี่ เล็บเหมือนแม่เลยแข้งขาเหมือนแม่เลยนะครับ
อนาคตโตเยอะพี่ เล็บสั้นกลมดีครับ
เออ
และกะไม่มีเลยนะพี่นะ ผิวพรรณดี
เออวิวพันธุ์ดี นี่นะครับ อายุประมาณสักเท่าไหร่นั่น
น่าจะสองขวบกว่าๆเหมือนจะจะท้องไวไปหน่อยเนาะ
สอง เออ เผือกทั้งหมดเลยนะครับสามแม่
ครับ
เดินวนอยู่ในคอกบางทีอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยท้ายดีครับท้ายดี ชื่อชื่อชมพู่เนาะ
ครับ
น้องชมพู่นะครับอ่าไปเราไปที่แม่นู้น ท้องอยู่นะครับสามเดือนกว่าเป็นพ่อฝูงนี่แหละครับ ทับไว้ รับประกันว่าท้องนะครับทุกแม่นะครับ ทุกแม่เป็นเผือกเนี่ย รับประกันว่าท้อง นี่แม่ต่อไปนะครับแม่นี้ แม่นี้ชื่ออะไรนะเนี่ย
น้องฟ้าใสครับ
ฟ้าใสนะครับ อ่านี่ก็
อันนี้ท้องจะจะแก่หน่อยจะแก่กว่าเขา
อันนี้อันนี้จะแก่กว่าเขาเนาะประมาณกี่เดือน
ใช่ครับ ประมาณน่าจะมีห้าเดือนนะเพราะนี่
เออ
ไอ้พวกนี้มันไล่เลี่ยกัน
อ๋อตัวนี้นะสี่ถึงห้าเดือนนะครับตัวนี้ครับท้องสาวไม่เคยคลอดนะ
ครับ ครับ
เออ ส่วนสูงของแม่นี้ประมาณร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับ
ครับ
ตัวนี้ร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ยาวลูกยาวยาว
ตัวนี้เพิ่งฉีดยาด้วยไม่อยากจะนั่นมัน
เออ
เขาฉีดยาบำรุงนะ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากได้ควายเผือกนะครับสามแม่ไปเลี้ยงไปตั้งเหล่าเลยนะครับ อ่า นี่แหละครับเหมาะเลยครับไปด้วยกันครับยกเลยครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเนาะ
ครับครับ
เออหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันต่อรองได้นะครับ อ่าถ้าท่านไหนสนใจอยากจะซื้อราคาแยกก็ค่อยคุยกันนะครับ
ครับครับคุยกันได้
อ่าโทรมาคุยกันว่าเอออยากได้แม่นั่นแม่นี้ อ่าแม่นี้ก็มีชื่ออยู่แล้วว่า แม่อะไรนะ แม่ฟ้าใส
ครับ
อ่าแม่ฟ้าใสนะครับอยากได้แม่ฟ้าใสก็บอก แยกได้แต่ราคาก็ต้องมาคุยกัน
ครับครับ
อีกทีนึงนะครับทีนี้ก็น้องคนนี้ก็ชื่ออ่า
ชมพู่ครับ
ชมพู่นะครับอยากแยกก็คุยกันนะครับหรือ อยากได้แม่ฝ้ายนะครับแม่ฝ้ายก็ ก็คุยกันว่าอยากแยกแม่นั้นแม่นี้แต่จริงๆแล้วเจ้าของอยากให้ไปอยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่
เพราะว่าควายเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กนะครับ แม่เนี้ยแม่เดียวจูงไปไหนเนี่ยพวกนี้ตามเป็นพวนครับ อ่าสำหรับแม่ฝ้ายนี่มีความหนานะครับมีความหนาลึก ท้ายนี่อุ้ย ตัดลึกเลยมะนาวตัดนะครับท้ายมะนาวตัด เออ เป็นควายที่มีอ่างอ่างลึกแล้วก็อ่างหนาด้วยนะครับตัวนี้ เออราคายกนี่แสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับท่านผู้ชมครับ
ต่อรองได้ครับ
เออแล้วเรายังมีแม่ดำอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แม่นี้อีกไปเราไปดูแม่นี้ สำหรับแม่นี้เนี่ย อ่าส่วนสูงเราวัดเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบบวกกับตัดเปียตัดสอง
ร้อยสามเอ็ดนะครับอ่าใช่ร้อยสามเอ็ดนะครับแม่นี้ไหนลูกเขาตัวไหน
ลูกก็ตัวนี้ครับตัวเมีย
ตัวเล็กกันนะ
ครับ
ลูกตัวเล็กคือตัวนี้นะครับ
แม่นี้จะท้องแก่หน่อยน่าจะมีเจ็ดแปดเดือน
อ่าเป็น เป็นเพศเมีย อยู่ในท้องกันนะ
ใช่ครับ
ท้องแปดเดือนเปิดไว้เท่าไหร่นะเนี่ย
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองครับท่านผู้ชมครับลูกในท้องเนี่ย อ่าเจ็ดแปดเดือนแล้วนะครับส่วนแม่เนี่ย เอ่อมีกระทบไหมเนี่ย
ไม่ น่าจะมีนะพี่ประมาณนั้นนะ เขาสูงมันก็ไม่
ดูแล้ว ดูแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ
ถ้ามีก็มีนิดๆอะไรเงี้ย
เออ ถึงมีก็มีไม่เยอะนะครับดู
มาลูกมา
ดูลักษณะอ่าดูเดี๋ยวต้องดูนมก่อน
หนมดำเปล่าเนี่ย
นมดำไหม
มาตามมา
อยู่ในท้องแปดเดือนนะครับท้องแก่แล้วลูกติดนี่เป็นเพศเมียน้อยเนาะ
ครับ
นี่เป็นเพศเมียนะครับ
สองชีวิตตามหัวใจครับ
เออ แต่อัตลักษณ์ไทยนี่ก็ อัตลักษณ์ไทยนี่ก็มีมาแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเขาเป็นผ่านี่ก็คือไม่เยอะครับนิดเดียว เออหูขาวแล้วนะครับมีอ่องให้เห็นมีถุงเท้าให้เห็นนะครับ อ่ามีจุดรอบคาง
ตอนนี้จะขาด ขาดน้ำเลี้ยงหน่อยพี่ครับ
เออแต่พร้อมนิดนึง
อ้วนๆใหญ่ๆครับเนี่ยอ่างดีครับ
สี่หมื่นเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองนะครับแต่ตัวนี้เราไม่ได้รวมเนาะ
ครับไม่ได้รวมครับ
ตัวนี้เขายังไม่ได้เปิดใช่ไหม
ครับครับ
เออเพราะว่าไอ้เลี้ยงไว้ก่อนตัวนี้เนาะ เปิดแม่กับลูกนะครับลูกตัวเล็กเป็นเพศเมียครับกับแม่นี้ อ่าชื่ออะไรนะ
น้ำฝนครับ
ชื่อน้ำฝนนะครับ อ่าชื่อน้องน้ำฝน แต่คงจะไม่กระทบหรอกผมว่านะดูแล้วมันมีอัตลักษณ์ไทยมาหมดเลยตาแต้มก็มี
ใช่ใช่ครับ
จุดรอบคางก็มีปากก็ขาวนะมีอ่องมีหูขาวมีถุงเท้า อ่าก็ ก็ไม่ ไม่กระทบนี่ลูกเขา เอออาจจะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปได้หญ้าดีๆก็อ้วนขึ้นครับควายเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวฉีด
เออ
ใครสนใจให้ฉีดยาพยาบำรุงมาให้เลยครับท้อง
อืม
ลูกคอนะแต่แม่ฉีดไม่ได้ครับ แม่ท้องแก่ใช่ครับ
แม่ท้องใช่ไหม เออ
เดี๋ยวฉีดบำรุงให้อย่างเดียว มาตามมาลูกมา
เออเดินมากัน
เขินกล้องหน่อยเนี่ย
<laughs>
มาลูกมา
นี่นะครับ นมชมพูไหมโอ้ยนมชมพูอยู่ เอ่อถ้านมชมพูนี่ เป็นแม่ไทยครับแม่ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนสูงร้อยสามสิบเอ็ด ตอนนี้ ท้องอยู่แปดเดือนนะครับเป็นพ่อ พ่อคุมฝูงทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ
ทับไว้ ท่านไหนสนใจนะครับก็ทักมาครับราคา เกษตรกรเข้าถึงนะครับตอนนี้สี่หมื่นสองพร้อมลูกเพศเมียในท้องอีกท้องแก่ครับใกล้คลอดแล้ว อยู่ข้างนอกนี่ไหม
มีอีกสองแม่ครับ
เออเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมอยู่ข้างนอกนะครับ
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
โอ้ กี่ตัวอยู่ข้างนอกเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเจ็ดตัวนะครับ สองแม่เนี่ยมีเป็นลูกของสองแม่นี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเจ็ดตัวเนี่ย
ลูกนาลูกตัวนี้ใช่ไหมนะ
ไอ้ตัวนู้นตัวนู้น
ไอตัวนู้นใช่ไหม
เอออ๋อแม่แม่นี่มีลูกติดหนึ่งตัวใช่ไหมครับเนี่ย
ครับครับ
เออ
ลูกกับแข้งขาดีนะยาว
นั่นนะ
ลอยได้ลูกตัวนี้ครับ
โอ้ ตัวนี้คือลูกเขานะครับตัวนี้
ใช่ใช่ครับ
นี่นี่แม่นี้มีชื่อไหมเนี่ย
มีครับ
ชื่อว่า
แม่จันครับ
แม่จันส่วนสูงประมาณสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกนะครับท่านผู้ชมครับ เอ่อลูกเขาเกิดมาได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
ลูกได้กี่เดือนนะเนี่ย
ลูกประมาณสองเดือน
สองเดือนเนาะ
ได้ยาวดีลูกเลย
แม่ก็ยังไม่ได้ท้องใช่ไหม
ไม่แน่ใจมีพ่อฝูงอ่ะ
มันมีพ่อคุณฝึก
อ๋อ
ไม่มั่นใจ
ไม่แน่ใจไม่แน่ไม่แน่นะอาจจะท้องนะครับเปิดไว้เท่าไหร่แม่เนี้ย
ไม่มีหางดอกหน่อยนะ
สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดนะครับอ๋อตัวแม่เนี่ยหางดอกนิดนึงใช่ไหม
ครับ
อ่าตัวแม่หางดอกนิดนึงนะครับเป็นแดงๆนวลๆ เออแต่ก็ไม่ถึงกับขาวนะครับ เออ สามหมื่นเจ็ดนะครับในท้องไม่แน่ใจว่าท้องหรือไม่นะครับส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบบวกสามสิบเอ็ด
ครับ แต่อ่างมันดีพี่
เออ แล้ว ตรง ตรงหูก็มีทัดมาลานะครับมีขวัญทัดมาลาลังนม
ยอยอ
สีชมพูนะครับเป็นแม่ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ย อ่ามีมีขวัญคู่ตรงดั้งนะครับ อ่า หูสีขาว ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับประมาณกี่ตัวแล้วเนี่ย
ประมาณกี่สามตัวได้ไหมนะเนี่ย
สี่ตัว
สี่ตัว
ประมาณสี่ตัวไปแล้วนะครับ
ถ้าท้อง ถ้าท้องตัวที่สี่ครับ
ถ้าท้องตัวที่สี่นะครับถ้าท้องนะ เออแข้งขาดีครับถุงเท้าชัดเจน ยอลูกยอยอยอ อ่าลักษณะอันตัวลำตัวเขานะครับมีขนออกสีนวลๆนะครับแม่นี้
อ่างดีครับ
อ่างดี รังนมสีชมพูครับ สามหมื่นเจ็ดครับแม่นี้ครับชื่อแม่อะไรนะ
ครับ แม่จันครับ
ชื่อแม่จันนะครับแม่จัน
ครับ
เอาละเราไปแม่นี้ อู้แม่นี้สูงเท่าไหร่เนี่ย น่าจะสูงกว่าแม่จันนะ
ไล่ๆกัน
ไล่ๆกันใช่ไหม
น่าจะเกือบร้อยสามสิบห้าไม่ปล่อยไง
อืมแต่ผมว่าผมผมดูมันสูงกว่าแม่นั่นนั่นเนี่ย
ใช่ใช่
ได้ลอย
อืม แม่นี้นะครับสูงร้อยสามสิบห้านะครับอ่า คือถึงแน่ๆแหละร้อยสามสิบห้า
เฮ้ ยอลูก
ชื่อแม่อะไรนะเนี่ย
ไม่สวยครับ
ชื่อแม่สวยนะครับโอ้ไหนลูกเขาอ่ะ
ลูกเขาตัวตัวนี้นะเนาะ
ๆครับใช่ครับ
เดี๋ยวนะ
มาตามมา
เออนี่นี่คือลูกเขา เปิดเท่าไหร่นะแม่เนี้ย
เท่ากันครับสามสิบเจ็ดครับ
เท่ากันนะครับสามหมื่นเจ็ดพันนะครับลูกเป็นเพศผู้ แม่จันนี่ลูกเป็นเพศอะไรนะ
เพศผู้ครับ
เพศผู้เหมือนกันนะครับแม่แรกแม่ นี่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 นะครับ แม่จันก็เพศผู้แม่สวยก็เพศผู้นะครับเปิดไว้ที่สามหมื่นเจ็ดเท่ากัน
ครับ
เออ
ล้วนๆเลยทีนี้
<laughs>
ราคาเบาๆสี่
เอา
หยอหยอ
ยาวลูกยาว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 เออ โอ้
ตัวตัวใจเราเออ
แต่ความจะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยครับถ้ามีหญ้าได้ดีน่าไปนั่นครับ
แม่เนี่ยตัวเนี้ยลูกเขาเนี่ย
นี่ลูกตัวนี้เนี่ย
นี่นะ โอ้ยขาวนี่นะ
ใช่ครับ
ลูกขาวดีมากเลยโอ้โหขวัญอย่างเยอะเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ด้านนี้มีสี่ขวัญนี่ตัวนี้นะ <laughs> ตัวขาวๆนี่นะครับเป็นลูกของแม่สวย
มันก็ยาวดีนะลูกมันในแข้งขาอย่างเงี้ย
เออแม่สวยให้ลูกกี่ตัวแล้วนะ
สามตัวครับ
สามตัวที่เกิดมาแล้วนะ
ครับ
สามตัวนะครับ
ถ้าท้องก็ในท้องตัวที่สี่
เออมีไหมในท้องมีไหม
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เออไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่ามีพ่อคุมฝูงนะครับพ่อคุมฝูงอยู่ที่นี่เป็นลูกของเงินอุทัยนะใช่ไหม
ใช่
เป็นลูกของเงินอุทัยนะครับเป็นลูกชายเลย
เดี๋ยวไปพา พาไปดูพ่อเขาก็ได้
เออเดี๋ยวพาไปดูพ่อนะครับโอ้โหผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยเขามอมแบบ เจียกโคนนะครับแต่ว่า ถ้า ไม่เกี่ยคนนี่จะเห็นความหล่อนะครับนี่อยู่ที่นี่มีพ่อคุมครับเป็นลูกเงินอุทัยอยู่ในท้องถ้าท่านผู้ชมได้ไปเนี่ยไม่แน่นะครับอาจจะได้หลานเงินอุทัยไปติดท้องไปนะครับ อ่าส่วนสูงเท่าไหร่นะพ่อประมาณ
ร้อยประมาณร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้าได้นะครับอืม <coughs> เอาละนะครับสามหมื่นเจ็ดครับสองแม่นี่สามหมื่นเจ็ดนะครับ มีลูกติด
ปล่อยได้หนูไม่ต้องห่วง
อ่ามีลูกติด เป็นเพศผู้นะครับอายุก็ประมาณนี้แหละครับสองเดือน แล้วแล้วแล้วเออพวกวัยรุ่นนี่ล่ะ
วัยรุ่นยังยัง
ยังใช่ไหม
ยัง
เออ เอาละครับถ้าจะอยากจะมาชมที่คอกนะครับก็มาที่หมู่แปด ชื่อบ้านตาลแถวนะครับ ตำบลทับทันอำเภอทับทันนะครับอุทัยธานีมาถ้ามาเนี่ยมา
เพราะว่าผมก็ได้ผมพามาครับมาไม่ถึงนะ
เออมา โทรมาหาโหน่งควายอุทัยนะครับเดี๋ยวพามาดูที่นี่นะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่คือพ่อ คุมฝูงอยู่ที่ฟาร์มนี้นะครับ อ่าท่านผู้ชมครับที่ท่านที่ซื้อแม่จันกับแม่สวยไปนะครับ นี่คือพ่อคุมฝูงอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นลูกของเงินอุทัยนะครับ อ่าตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
เก้าเหรียญครับ
ชื่อเก้าเหรียญนะครับ โอ้อายุเท่าไหร่เนี่ยเก้าเหรียญเนี่ย
อายุเจ็ดปีครับ
คนเขาสุด สุดๆเลยคนเขา โอ้โห ตอนนี้เขา เขาอายุเท่าไหร่นะ
เจ็ดปี
เจ็ดปีนะครับเจ็ดปีแล้วให้ ให้ลูกอยู่ที่แม่อยู่ที่นี่เป็นลูกเขาเนี่ยเกิดมาแล้วในกี่ตัวครับเนี่ย
ตัวนี่ เริ่มครับแต่ ได้ลูกรุ่นที่สามครับ
รุ่นที่สามแล้วนะครับ เชื่องไหมดุไหมเนี่ย
ไม่ดุครับเชื่องเชื่อง
เห็นหน้าแล้วโอ้โหดูนะครับ
หน้าตาเงี้ยงพี่แต่ไม่ดุ
เงินอุทัยยังไงอย่างนั้นเลยนะครับนี่คือลูกของเงินอุทัยนะครับ หน้าเหมือนพ่อเลยครับตัวนี้ ท่านผู้ชมครับ อ่าขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คืออ่าผลิตภัณฑ์นะครับมาจากที่เดียวกันกับ อ่า เจ ที Smart Buff นะครับมาใหม่ครับเป็นของวัวนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ ตัวนี้เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในร่างกายนะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างปรับประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารในร่างกายนะครับตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับกินได้เฉพาะวัวเท่านั้นนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ สำหรับวัวหนึ่งตัวนะครับสองช้อนอ่าหรือน้ำนะครับประมาณ อ่า ห้าสิบลิตรนะครับอ่าสองช้อนน้ำห้าสิบลิตร อ่าหรือจะผสมกับหญ้ากับอาหารเม็ดก็ได้นะครับหรือจะให้วัวทั้งฝูงเลยนะครับ อ่าวัวทั้งฝูงก็คือซองนี้นะครับห้าร้อยกรัมนะครับห้าร้อยกรัมก็คืออ่าใส่น้ำได้ สองพันห้าร้อย ลิตรนะครับซองนี้นะ อ่าซองนี้ก็คือห้าร้อยกรัมนะครับ ราคาก็คืออ่าสามร้อยเก้าสิบบาทครับผมตัวนี้ถ้าใครซื้อนะครับสามซองนี้นะครับซื้อสามซองนี้นะครับ แถมเสื้อยืดหนึ่งตัวนะครับราคาลดลงมาที่ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับท่านผู้ชมครับฟรีค่าส่ง เจ ที Smart Buff อ่าทุกท่านรู้กันดีนะครับตัวนี้เป็นสูตรควายรุ่นสีเหลืองนี่นะครับช่วยในเรื่องของอ่าระเบิดโครงสร้างนะครับขยายโครงสร้างเพิ่มพูนกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ควายเนี่ยเจริญอาหารกินอาหารดีนะครับ ตัวนี้ถ้าอ่าอย่างอย่างเจ้าอะไรนะทองจูเนียร์นะครับทองจูเนียร์เนี่ย อ่ารุ่นนี้นะครับตั้งแต่ ยานมแปดเดือนยันสามขวบกินสูตรนี้ได้นะครับกำลังคุ้นอยู่นะครับกินตัวนี้ทำให้ควายเนี่ย ระเบิดโครงสร้างนะครับจะเจริญเติบโตได้ กว่าปกติดีนะครับตัวนี้สูตรพ่อพันธุ์คือสูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อนะครับไม่ทรุดโทรมนะครับขณะที่เราจะคุมแม่ อยู่กี่แม่ก็ช่างนะครับจะไม่ซูบผอมนะครับ สำหรับน้ำเชื้อสเปิร์มนะครับบำรุงสเปิร์มนะครับไม่อ่อนแอผสมติดง่ายนะครับแล้วก็เรายังมีแม่พันธุ์นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ท่านผู้ชมใช้ดีมากนะครับซื้อแล้วซื้อซ้ำนะครับสูตรนี้คือสูตรแม่พันธุ์นะครับช่วยในเรื่อง ของการทำให้แม่พันธุ์เนี่ย ที่ไม่ขึ้นสัดนะครับก็กินปุ๊บก็สามารถขึ้นสัดได้หรือถ้าไม่ค่อยติดนะครับกินเข้าไปแล้วก็ทำให้ติดง่ายด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไปฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์ของควายแต่ละตัวเนี่ยบางตัวดูสมบูรณ์นะครับแต่ว่าระบบภายในเขาไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูนะครับ ทำให้ทับติดง่ายแล้วก็พอทับติดแล้วก็จะบำรุงลูกในครรภ์ด้วยบำรุงน้ำนมของแม่ด้วยนะครับลูกเกิดมาก็จะได้ดื่มน้ำนมที่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ลดการแท้งได้ด้วยนะครับลดการแท้งได้ด้วย สูตรนี้สูตรแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับของควายนะครับเจทีสมาร์ทบัฟเนี่ยครับคุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับเพิ่มน้ำนม และโตไวนะครับสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ดีผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดีสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับสำหรับกระปุกเล็กนะครับสูตรนี้ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมซื้อครบสามกระปุกนะครับไม่ว่าจะเป็นของควาย กระปุกหรือว่าจะเป็นของวัวก็ได้ครับรวมกันทั้งควายและวัวนะครับราคาเท่ากันนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทผลิตภัณฑ์เจทีสมาร์ทบัฟนะครับหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะครบสามชิ้นเมื่อไหร่นะครับแถมเสื้อยืดแขนยาวหนึ่งตัวนะครับ โคนเขาใหญ่นะครับโคนเขาใหญ่ทรงเขา ช่องเขาสวย เออ หน้าตา ลักษณะของหน้าของเขาจะเป็นแบบ หน้า ไม่ไม่ถือว่าหน้ายาวนะนี่เนาะ
หน้าสั้น
หน้าสั้นๆนะครับหัวใหญ่ๆหน้าสั้นๆแล้วก็โดยเฉพาะคอเนี่ย อ่าคอเปี่ยวขึ้นหนาปึ๊กนะครับเป็นคอปลาหมอนะครับตันตึกเลยนะครับ แล้วก็ลำตัวออกยาวๆลำตัวออกยาวๆนะครับความสูงวัดแล้วได้ร้อยตอนนี้นะครับ ร้อยห้าสิบสามนะครับ ร้อยห้าสิบสามคือคือความสูงของเขา ทางท้าย โอ้โหเหมือนท้ายช้างเลยครับ เป็นท้ายมะนาวตัดตัดลึกลงไปเป็นแผ่นเป็นแผ่นลงไปอย่างนี้เลย <laughs> อ่า
เจ้าเนื้อเฮีย
เออเจ้าเนื้อจริงๆครับเนี่ยลูกเงินเนี่ย
สายสายเลือด
ลูกเงินนี่จะออกเป็นลักษณะแบบนี้แหละ เออ นี่คือพ่อคุมฝูงอยู่ที่นี่นะครับ อ่าบางท่านอาจจะ อ่าซื้อไปอาจจะอยากจะเห็นพ่อนะครับสำหรับคอกนี้ให้เห็นพ่อแล้วนะครับเหล่ากอชัดเจนนะครับแบบนี้แหละอ่าร้านเงินอุทัยอาจจะติดท้องไปนะครับสำหรับแม่จันกับแม่สวยนะครับ เออ เดี๋ยวเรามาดู ลูกของเจ้าเก้าเหรียญ
รุ่น รุ่นที่สองครับ
รุ่นที่สองนี่ชื่อเก้าเหรียญนะครับอ่าเก้าเหรียญนะครับลูกเงินอุทัย
เก้าเหรียญ
อ่าเดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่นี่คือลูกของเก้าเหรียญนะครับ เดินสนามมาแล้วกี่สนามแล้วเนี่ย
สามครับ
สามสนามแล้วนะครับ เอ่อยอลูกยอยออายุเท่าไหร่นะเนี่ย
ยี่สิบสองเดือนครับ
ยี่สิบสองเดือนชื่ออะไรครับ
วันดีครับ
วันดี โอ้อ่ะนั่นโอ้ยืนสวยจริงๆเลยความสูงเท่าไหร่นะเนี่ย
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบนะครับความสูงร้อยสี่สิบ โอ้ยี่สิบสองเดือน
เราจะจับลูกแม่บ้านๆนะพี่เนี่ย
เนี่ยนะ
ครับ
เออแม่เขาก็อยู่ในฝูงนี่แหละครับ
ใช่ใช่
เออนี่นี่ นี่คือพ่อเขานะครับ เออแล้วนี่ก็ลูกเขาแม่เขาสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สิบ
แม่ของน้องวันดีเนี่ยนะ
แม่ตอนนี้สี่ประมาณสี่สิบสอง
นี่นะ
แม่ของเขานะครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบสองนะครับ โอ้แล้วตัวนี้เนี่ย กะไว้ประมาณสูงประมาณเท่าไหร่ถ้าเขาเต็มที่แล้วนี่
คิดว่าไม่น่าต่ำร้อยสี่สิบห้านะพี่
สี่ห้านะ เออเต็มที่แล้วเจ้าของกะไว้ร้อยสี่ห้านะครับ
ถ้ามันฝากไปนั้นก็ถือว่าเป็นโบนัสไปนะครับ
เออ นี่แล้วไปประกวดได้ได้ อันดับไหนครับ
อุทัยเข้ารอบสองครับ
อุทัยเข้ารอบสองนะครับแล้วไปที่ไหนอีกบ้าง
ไป
นครสวรรค์ได้ที่ได้ที่เจ็ดครับ
นครสวรรค์ได้ที่เจ็ดนะครับ แล้วไปพิษโลก
พิโลกออกรอบสองครับ
อ๋อพิษโลกออกรอบสองนะครับเพราะว่าอาจจะ ไปเจอกับ
ไป ไปเยอะ
ของใหญ่ควายเยอะอะไรอย่างนี้นะ ก็ธรรมดาครับเรา <laughs> ก็ฝึกให้ไปเดินสนามไปเห็น อ่า
เจอก็พูดอีสาน
บรรยากาศแบบนั้นแล้วเที่ยวหลังเขาก็จะคุ้นเคยนะครับ ดูยืนที่เนี่ยโอ้ย น้องอะไรนะ
วันดีครับ
น้องวันดีนะครับน้องวันดีวันนี้ออกมาโชว์ตัว อ่านี่คือพ่อเขานี่นะครับคุมฝูงอยู่ที่นี่แล้วแล้วแล้วอยู่ที่นู่นมีกี่แม่ครับแม่หลักๆอยู่นู่นนะ
แม่ แม่หลักๆเลยมีสี่แม่ครับ
มีสี่แม่
ครับ
เออ
แม่หลัก
ตอนนี้ให้ให้ลูกไปสามรุ่นแล้วใช่ไหม
ๆครับรุ่น
สามรุ่นแล้วนะครับอืม โอ้ยหน้าพ่อเหมือนหน้าเงินอุทัยเลย <laughs> ทรงเขา อ่ากระดานเขาใหญ่ครับฐานเขาหนาอ่าดูดู ดูเล็บดูขานะครับนี่เล็บใหญ่เล็บหนาครับเล็บกะลา โอ้โห ลักษณะเหมือนจะดุแต่ไม่ดุใช่ไหม
ไม่ดูครับใจดีครับพี่
<laughs> ผม
ใจดี
ผมเห็นยืน
ใจดี
จังก้าอยู่ผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้
หน้าดู หน้าดูอย่างนี้
เออหน้าดุจริงๆ อืมอ่า เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราเปิดราคาด้วยนะครับแล้วก็เห็นพ่อคุมฝูงด้วยนะครับลูกในท้องที่ติดไปก็จะเป็นของเจ้าเก้าเหรียญนี่แหละครับ อ่า เอาละวันนี้ก็ อ่าขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับฝ่าย channel ชัยมงคลก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ